โปรแกรมจิต จูนจิตดึงดูดเงิน เงินก้อนใหญ่ไหลเข้ามาง่ายดาย ใน 21 วัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฟัง และพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันคือพระเจ้าแห่งเงิน ฉันมีอำนาจเหนือเงิน ฉันเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาลตอนนี้ ฉันจูนจิตดึงดูดเงิน ให้เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉันทันที ตอนนี้ ตอนนี้ ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินจากผู้คนทั่วโลก โอนเข้าบัญชีฉัน ภายในวันนี้ ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เข้ามาจากทุกช่องทางในวันนี้ ฉันขอสั่งให้เงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉัน ภายในวันนี้ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ จักรวาลตามใจฉัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาล ตอนนี้ ฉันขอจูนจิตดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เข้ามาสู่บัญชีของฉัน ตอนนี้ โอกาสเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ไอเดียสร้างเงินเข้ามาแล้ว คนโอนเงินให้ฉันเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาล ตอนนี้ ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่บัญชีของฉัน เร็วที่สุด เร็วที่สุด เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ทรัพย์สมบัติมากมายเข้ามาแล้ว โชคลาภเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันทุกวัน ทุกเวลา และทุกช่องทาง เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันคุ้นเคยกับเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ที่ดึงดูดเงินอยู่ตลอดเวลา จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันใช้ชีวิตในจักรวาลที่ร่ำรวย ฉันจูนจิตดึงดูดเงินจากทั่วโลก ฉันจูนจิตดึงดูดเงินเข้ามาสู่บัญชีฉันทุกวัน ทุกเวลา ในทุกวันฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ คนทั่วโลกเต็มใจโอนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันมีไอเดียเงินล้านเสมอ ฉันมีสมองเงินล้าน คำพูดของฉันทำเงินล้าน ธุรกิจของฉันสร้างหลักล้านต่อเดือน ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาลตอนนี้ ฉันปรารถนาเงินจำนวนก้อนใหญ่ เร่งด่วน และตอนนี้ เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันขอบคุณและสำนึกรู้คุณ เงินก้อนใหญ่ที่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันคือพระเจ้าแห่งเงิน ฉันมีอำนาจเหนือเงิน ฉันเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาลตอนนี้ ฉันจูนจิตดึงดูดเงิน ให้เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉันทันที ตอนนี้ ตอนนี้ ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินจากผู้คนทั่วโลก โอนเข้าบัญชีฉัน ภายในวันนี้ ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เข้ามาจากทุกช่องทางในวันนี้ ฉันขอสั่งให้เงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉัน ภายในวันนี้ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ จักรวาลตามใจฉัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาล ตอนนี้ ฉันขอจูนจิตดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เข้ามาสู่บัญชีของฉัน ตอนนี้ โอกาสเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ไอเดียสร้างเงินเข้ามาแล้ว คนโอนเงินให้ฉันเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาล ตอนนี้ ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่บัญชีของฉัน เร็วที่สุด เร็วที่สุด เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ทรัพย์สมบัติมากมายเข้ามาแล้ว โชคลาภเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันทุกวัน ทุกเวลา และทุกช่องทาง เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันคุ้นเคยกับเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ที่ดึงดูดเงินอยู่ตลอดเวลา จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันใช้ชีวิตในจักรวาลที่ร่ำรวย ฉันจูนจิตดึงดูดเงินจากทั่วโลก ฉันจูนจิตดึงดูดเงินเข้ามาสู่บัญชีฉันทุกวัน ทุกเวลา ในทุกวันฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ คนทั่วโลกเต็มใจโอนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันมีไอเดียเงินล้านเสมอ ฉันมีสมองเงินล้าน คำพูดของฉันทำเงินล้าน ธุรกิจของฉันสร้างหลักล้านต่อเดือน ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาลตอนนี้ ฉันปรารถนาเงินจำนวนก้อนใหญ่ เร่งด่วน และตอนนี้ เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันขอบคุณและสำนึกรู้คุณ เงินก้อนใหญ่ที่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันคือพระเจ้าแห่งเงิน ฉันมีอำนาจเหนือเงิน ฉันเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาลตอนนี้ ฉันจูนจิตดึงดูดเงิน ให้เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันขอจูนจิตดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาหาฉันทันที ตอนนี้ ตอนนี้ ฉันขอจูนจิตดึงดูดเงินจากผู้คนทั่วโลก โอนเข้าบัญชีฉัน ภายในวันนี้ ฉันขอจูนจิต ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เข้ามาจากทุกช่องทางในวันนี้ ฉันขอสั่งให้เงินก้อนใหญ่ถูกโอนเข้าบัญชีฉัน ภายในวันนี้ คำพูดของฉันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ จักรวาลตามใจฉัน จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาล ตอนนี้ ฉันขอจูนจิตดึงดูดเงินก้อนใหญ่ เข้ามาสู่บัญชีของฉัน ตอนนี้ โอกาสเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ไอเดียสร้างเงินเข้ามาแล้ว คนโอนเงินให้ฉันเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว โชคดีเรื่องเงินเข้ามาแล้ว ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาล ตอนนี้ ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่บัญชีของฉัน เร็วที่สุด เร็วที่สุด เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ทรัพย์สมบัติมากมายเข้ามาแล้ว โชคลาภเข้ามาแล้ว ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉันทุกวัน ทุกเวลา และทุกช่องทาง เงินก้อนใหญ่เข้ามาหาฉัน ง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ จิตใจของฉันคุ้นเคยกับเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาทุกวัน ทุกเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ที่ดึงดูดเงินอยู่ตลอดเวลา จักรวาลของฉันร่ำรวยที่สุด ฉันใช้ชีวิตในจักรวาลที่ร่ำรวย ฉันจูนจิตดึงดูดเงินจากทั่วโลก ฉันจูนจิตดึงดูดเงินเข้ามาสู่บัญชีฉันทุกวันทุกเวลา ในทุกวันฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ คนทั่วโลกเต็มใจโอนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันมีไอเดียเงินล้านเสมอ ฉันมีสมองเงินล้าน คำพูดของฉันทำเงินล้าน ธุรกิจของฉันสร้างหลักล้านต่อเดือน ฉันขอเบิกทรัพย์สมบัติจากจักรวาลตอนนี้ ฉันปรารถนาเงินจำนวนก้อนใหญ่ เร่งด่วน และตอนนี้ เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว เงินเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันขอบคุณและสำนึกรู้คุณ เงินก้อนใหญ่ที่เดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ